สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้เราก็จะมา check point การ ollie นะครับ ว่า ตอนนี้เรา ollie ไปถึงจุดไหนแล้วนะครับจะต้องควรฝึกยังไงเพิ่มนะครับผม แล้วสิ่งที่ผมอยากจะมา check point กับการ ollie ก็คือเวลาเรา ollie เนี่ย เราควรที่จะ ollie กะน้ำหนักได้พอดีนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมติ ของสูงแค่นี้เราไม่ใช่ ollie สูงเกินแค่นี้เราก็ ollie ผ่านมา ใช้แรงที่เหมาะสมนะครับ จะบอกไงจะเป็นอีกเลเวลหนึ่งสำหรับคน ollie นะครับลอง ollie อย่างเดียวเลยนะ ollie ขึ้นในนั่นลงไอ้นี่ถ้าเกิดคุณสามารถ ollie ได้อย่างคล่องแคล่ว ทุกอันนะก็แปลว่า ollie คุณ อยู่ตัวแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดยัง ollie เตี้ยๆข้ามมั่งไม่ข้ามมั่งอันนี้คือยังไม่อยู่ตัวนะครับ ถ้าเกิด ollie อันเตี้ยข้ามอันสูงไม่ข้ามมั่งก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดยกตัวอย่างว่าสเก็ตบอร์ดเนี่ยถ้าเกิดเหยียบ tail แล้วนะเหยียบ tail แล้วความสูงง่ายๆพอเหยียบ tail ปั๊บ ความสูงที่อยู่ตรงล้อเนี่ยควรที่จะข้ามได้นะครับแต่เกิดข้ามไม่ได้แปลว่า ยังไม่ค่อยชัวร์นะครับก็ต้องฝึกเพิ่มนะครับไม่ฝึกเพิ่มก็ต้องซ้อมเรื่อยๆนะครับเวลา warm up อะไรเงี้ยหรือว่าไปสนามใหม่ๆอะไรเงี้ยผมก็จะลอง ollie ก่อนเพื่อให้ชินกับพื้นสนามนะครับเพราะว่า พื้นสนามแต่ละที่ ไม่เท่ากันนะครับ บางที่ก็หยาบบางที่ก็เรียบนะครับจะมีผลต่อการ ollie ไหมมีนะครับถ้าเกิดเราไม่ชินนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าการ check point การ ollie จะเป็นยังไงนะโอเคนะครับไปดูครับ warm up สักนิดนะครับ อ้วนตักขึ้น รู้สึกลูกยางจะมีปัญหานะครับผม
โอเคนะครับ ครั้งนี้มาดูวิธีเช็คแรกเลย คือการใช้แรงให้เหมาะสมนะครับ ดูอย่างนี้นะครับ ขวดน้ำเตี้ยๆกระโดดขึ้นไปอย่างทำไม อย่างสูง อันนี้เปลืองแรงเปล่านะครับ ความจริงเนี่ยแค่พับเห็นไหมแทบไม่ต้องย่อเลย แค่ผมย่อนิดเดียวพับขึ้นมาก็ ลอยข้ามเหนือเฟือแล้วนะครับ
แค่เมื่อกี้พอแล้วนะครับ
มาดูวิธีเช็คอันต่อไปนะครับ สังเกตตอนข้ามไม้กวาดนะครับ ผมแค่พ็อปแล้วประคองเองนะครับ ไม่ได้เลเวลเลย แต่ขวดน้ำประคองนิดนึงข้ามมานะครับ แล้วก็ต่อเลยนะครับ ได้คันนี้ก็อาจจะเพิ่มความสูงขึ้นไปอีกนิดนึงเป็น 3 จังหวะ ถ้าเราทำได้อย่างนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเริ่มคล่องแล้วนะครับ โอเคนะครับ ครั้งนี้เริ่มยากขึ้นนะครับ อันต่อไปก็จะมีเก้าอี้นะครับ เวลากระโดดต้องเผื่อพื้นที่นะครับ เพราะมีความกว้างนะครับ ลงมานะครับ ปรับเท้าให้ดี กระโดดข้ามขวดน้ำเบาๆนะครับ เล็กๆนะครับ สบายๆ ตรงนี้มากระโดดอันสูงหน่อยนะครับ กระโดดเลเวลเต็มที่ครับ ถ้าผ่านอันนี้ถือว่าชัวร์แล้วนะครับ ผมว่าเริ่มใช้ได้แล้วนะครับ แต่สำหรับอันนี้นะ ก็เช็คความสูงครับว่าตัวเองสามารถกระโดดสูงได้แล้วยังเล่นได้ต่ออีกไหม ถ้าทำได้อย่างนี้ก็แปลว่าชัวร์ 100% นะครับผม แล้วก็ลองฝึกทำแบบนี้สัก 2-3 ครั้งนะครับ ถ้าทำได้ติดต่อกันก็แปลว่า ollie ของคุณชัวร์แล้วนะครับผม แล้วก็ลองดูอันนี้นะครับ อันนี้ลองเล่นในสนามนะครับ ollie อย่างเดียวเลย obstacle เล็กๆน้อยๆสูงๆต่ำๆก็ลองเล่นให้หมดนะครับ เล่น ollie อย่างเดียวเลย เป็นการฝึกไปในตัวนะครับ แล้วก็การ check point ด้วยเกิดเราทำได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ollie แปลว่าเยี่ยมยอดเลยนะครับ
โอเคนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสำหรับการ check point การเล่น ollie นะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองไปเช็คนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆการ check point การ ollie ไม่ใช่การกระโดดสูงนะครับ การที่กระโดดได้สูงนั้นเป็น benefit นะครับที่ต่อยอดนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือสามารถกระโดดได้ชัวร์นะครับ เตี้ยปานกลางนี่สมควรเล่นให้ได้ชัวร์นะครับ ก็ลอง check point อย่างที่ผมทำนะครับ เริ่มจากเตี้ยๆก่อน ลองสัก2ก่อนนะครับ ollie เสร็จ ollie ต่อครับ อาจจะแต่ละคนจะความไวขยับเท้าจะไม่เท่ากันนะก็ลองวางสั้นยาวนะครับ แต่ ollie 2ทีต่อ เริ่มจาก2ทีก่อนนะครับ1 ollie ต่อ ต่อไปก็อาจจะเป็น3เป็น4พอเราเล่นอย่างเงี้ยมันจะสร้าง พอเราเล่นได้อย่างเงี้ยนะครับ มันจะสร้างความ confidence ให้เรานะ จะเพิ่มความชัวร์เราก็จะเริ่ม confidence มากขึ้น confidence มากขึ้น เราก็จะ ollie ได้ชัวร์มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ช่วยแชร์ like subscribe ผมด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ollie สูงไม่ใช่ปัจจัยหลักนะครับ แต่ ollie ชัวร์คือปัจจัยสำคัญนะครับผม